จะเป็นอะไรล่ะ แต่ว่า บางทีช่วงจังหวะที่กุมารออกมาเนี่ยก็เต้นตรงเนี้ยเพื่อนอาจจะหัวเราะอะไรพวกเนี้ย ก็แค่กุมารมาหยอกเพื่อนแบบเนี้ยแต่เราก็จะเห็นว่าเนี่ยกุมารจริงๆเนี่ยองค์แบบเนี้ยมันมีวิญญาณมีไอ้นั่นจริงๆนะ งั้นวิธีการดูเนี่ยปิดฝาขวดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็แนบกับตาปิดตาเลยนะแล้วก็หมุนก่อน3 รอบ หมุนเสร็จปุ๊บยกมาไว้ตาข้างขวา แล้วก็หมุนอีก3 รอบแล้วก็เปิดมือดูปุ๊บ ไปทางแสงอ่ะเดี๋ยวหันต้องหันไปทางนู้นหันไปทางแสงปุ๊บก็จะเห็นเลยว่าเป็น กุมารทองแต่ว่าตอนหมุนเนี่ยอยู่ทางนี้ก่อนแล้วก็หันไปทางนู้น
อย่าหันหน้าเข้าปากขวดนะเราไม่เกี่ยวเราออก
ใช่ใช่ นี่ อย่าจับตรงนี้จับตรงนี้ เพราะตรงนี้เรา ถูกแล้วอ่ะแล้วก็แนบที่ตาเลย แล้วหมุน3 รอบ
มึงใจเย็นวิ่งใจเย็นดูใจเย็นนะ
ใจเย็นไม่ต้องกลัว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 เอาขวา
เย็นบอกมาท้องอ่ะ ใจเย็นให้อย่าไปมุ้งดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แล้วก็หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
เข้าตัว เฮ้ยอย่ามึงที่
เปิดมือดูเปิดมือดูเปิดมือได้
เห็นไหม เห็นไหม
มา
รอ
รอก่อน
อะไรอะอะไรอะอะไร
กุมารทองอ่ะอยู่ในกระจกไปดูกระจก
ดูกระจกอีกทีทีนี้จบเลย
ดูกระจกอีกทีกุมารทองก็จะอยู่
จบเลยทีเนี้ย
รู้แล้วรู้แล้วอะไรนี่อยู่เนี่ยรู้แล้ว พอเลยจบเลย
น้ำไหลเปล่า
ไหล